เพื่อตามนู้นทำไมช่วงนี้หายไปไหนเป็นใคร คือถ้าพูดถามโน้ตเอ่อคอย เราเป็นใคร มาทำแทนเจ้าของช่อง เจ้าของช่องช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย โอเควันนี้เราจะมารีวิว Two Time Miles ตัวสี่กัน นะ โอเค ไม่มันจะค้างกับอีก Two Time รีวิว รีวิว Two Time Miles ต้นสามหนึ่งถึงสามนั่น โอเคไปกัน เอาคุณดูลืมแนะนำตัวเราคือ Bacon และตัวแปรของ Maficon อ่ะ คุณดูได้จากอะไรนะ แต่ความจริง ความจริงคือ ลืมเขียนก่อนบันทึกคลิป ปักทำเจสันที่เขาวงเล็บคือสไลเชอร์ โอ้ยค้างจัง ฮะ สมองล้วน เฉย อันนี้ทุกท่าน เหมือนว่าเราจะไปจูอัจฉริยะนานแล้วก็น่าจะ น่าจะเข้าลัทธิสมมุติได้แหละ นั่งเยี่ยนเลย เออเออบ้าง โอเคสิ มีอีกหนึ่งเครื่อง เพื่อนไม่รู้ทำอะไรปั่นตู้ปั่นไฟ จำได้นะเหมือนเหมือนมีใครเคยบอก บอกนะว่าทันสามสิบเอ็ดนาทีมั้ง อยู่นะ ทันกี่วิเนี่ยไม่รู้จำไม่ได้เลยลืมอ่าน อ่านนั่นแหละแต่ลืมลืมไปแล้วว่ามัน เขาเป็นอะไร ขอบคุณมากที่บอกนะไอคนที่เคยด่ากูอะ มันภาษาอังกฤษหรือคนอังกฤษ ด่ากู จุ๊บ โอ้ ใครไม่ ไม่นะปีกไก่ทอดนะอย่าตายนะ ไม่งั้นอีกไม่งั้นอีกจะเรียเป็นไก่ แบบภาพเนี้ย ดูสวยดี แท็ก เออเพลงหลังว่าวเยี่ยม เยี่ยมเลยดู โอ้โห รู้สึกไม่ค่อย รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วมันต้องถามนะว่ามีเสียงเด็กกรี๊ดจากไหน รู้สึกว่าชิบหายมันมากำลังมา รู้สึกความชิบหายมันกำลังจะขึ้น เดี๋ยวโบชา เอาไปโอ้ชิต โอ้เล็ก แท็ก โอ้โอ้ชิต ซึ่ง มันเลยดูทำนานไปเลย นานจะปั๊มดูมาตัวสีที่เล็กเล่นหายอยู่ เอ๊ะ อ้าวดูเดี๋ยวเจอนักบรรยากาศผีบ้า ที่ชีวิต ชีวิตโคตรหดหู่ จะเดินกล้วยแล้วกูอีก จะเกิดผีบ้าจริงๆแหละ มันอยู่ไหน ไม่นำไม่ นักไม่แยกคนที่ ไม่ได้ไม่ได้แต่เป็นบัตร โอ้ย มันปักเนื้ออยู่เนี่ยตัว ที่เด้งยังไง นั่นรีบบอกปกติดีนี่วะ แล้วคิมคิมมันตีถึงได้ไงวะ จะคันคันอะไรถ้าไปใส่ไป บอกกู คิดว่าไอศกรีมไทยมันจะปลดล็อกให้ในวันที่ วันไหนวะ ไม่รู้ รู้วันไหนมันจะให้ ซื้อ อาจจะเป็น อาจจะเป็นอะไรวะ อาจจะเป็นมดตะมัดอะไรพี่อัน คิดโหก็ได้ กูจะมาตะพัด กูจะมัดตะมัดพลายจริงๆใช่ไหม มึงบอกตัวที มันไม่ใช่คนดูมันเกิดอะไรขึ้น มีคนใช้พลังวิทย์ มีคนใช้ เอ่อ ดูยี่สิบไคติน อันนี้ก็มีเฟ เอออะไรวะ เอออะไรมันลืมชื่อ มึงออนไลน์ตามมาตบกัน ออนไลน์สองคนเลย ชื่ออะไรเนี่ย อ่าคุณดู ถ้าเกิดเราได้เป็นตัวอะไรเรียกไปสมัครฆาตกรนะคิดต่อไปเราจะทำตัวนั้น โอเคเฉลยแค่นี้มาแล้ว จีอืมจีเราสั่นอีกเดียว ยังไม่รู้สึกว่าเจอเรายังไม่ไม่รู้สึกว่าเจอเจสันวันที่ทำคลิปเนี้ย ลองคลิปนี้มันเจอเจสัน กูทำจริงจากทีไรเจอแต่เจสันเจสัน เทมเพลงไปไปคนเจสันเหมือน เอาสังกะสีเทียมบ้านมา ทำอ่ะ อะไรมั้ง เนี่ยเลยแก กูไปทวงหน่อย เอ๊ะ เจ๊ ดูดิ อ๋อ เรื่องที่ชีวิต ถ้าสองอ่ะ เรียกว่าจีสันที่ค้าไข่บ่ได้ แต่ฝ่ายที่จะค้าคือมัน จุก เดี๋ยว จัดการมันเพื่อน จัดการมัน มันก็จะทำ ดีเสีย ช่างมันไม่เยอะ จุก โอ้จุก อาจุกมาดูได้กันนี้มึง อืม สตี ไม่ไม่ไม่ หน่อย กู จะเกิดอะไรจะมึง เนี่ย ก็ไปสิ อืม อีคลิปจบเลย จบแบบเก่าๆ เฮ้ยนุ๊ก เดี๋ยวจะพอเดี๋ยวกันแล้วเราตักเทปใครเด็ก แต่จริงคลิปมันไม่ใช่รีวิวเจอดูหรอกคลิปนะ เป็นรีวิวเจอดูมาสตัวลงไป